สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กำลังจะไป Moe Lashio นะคะ แล้วก็ไปทำอะไรนะคะ เราจะไปขอขมาพ่อกับแม่ที่ NaNang นะคะ เดินทางอีกแล้ว แล้วก็จะไปประมาณ 4-5 วันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่น้ำลันประมาณ 5 โมง 20 นาที မိူဝ်ႈလဵဝ် 5 မူင်း 15 မိၼိတ်ႉၼႆၶႃႈ လူတ်ႉၵေႃႈမႃးႁပ်ႉဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈႁပ်ႉၵူၼ်းတီႈၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ တေမိူဝ်းလူင်း တေၶီႇလႅင်းၵႃးမိူဝ်းၼႆၶႃႈ။ လႅင်းၵႃးတီႈၼမ်ႉလၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ တေႁပ်ႉသူင်ႇထိုင်ႁိူၼ်းၶႃႈ ပေႃးဝႃႈၶီႇမႃးၸွမ်းၼႆၶႃႈ။ ถ้าเป็นรถตู้ที่น้ำลันนะคะ จะรับส่งถึงบ้านเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าไป Moe Lashio จะออกตั้งแต่ตี 5 จนถึง ออกตี 5 หมดเลยนะคะ แล้วก็จะรอรับคนในเมือง แล้วก็จนกว่าจะครบนะคะ တႃႇတေမႃးႁပ်ႉၶူဝ်းႁပ်ႉၵူၼ်းယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပႆႇလႆႈဢွၵ်ႇၼမ်ႉလၼ်ႈၶႃႈ။ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาตี 5 27 นาทีนะคะ กำลังมารอรับของ แล้วก็รับผู้โดยสารนะคะ ยังไม่ได้ออกจากน้ำลันค่ะ ค่ารถจากที่นี่ไป Moe Lashio นะคะ ถ้าหากว่านั่งข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นคนละ 5,000 จ๊าดนะคะ แต่ว่าถ้าหากนั่งข้างหลังก็จะเป็นคนละ 4,000 จ๊าดเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวทุกท่านจะถามว่าคนคันเดียวกับพี่แอนเน่ไหม ไม่ใช่นะคะ <laughs> จริงๆ รถจะมีอยู่สามบริษัทนะคะ แต่ว่าวันนี้ลองเปลี่ยนมานั่งอีกบริษัทหนึ่ง ถือว่าโอเคค่ะ นี่คือพี่แสงนะคะ หรือพี่คำแสงก็ได้ <laughs> เรียกเฉยๆ ว่าพี่แสง ออกกล้องครั้งแรก จริงๆ เป็นคนไม่ชอบออกกล้องนะคะ ပဵၼ်ၼႆ ပဵၼ်ၼႆ တေလႆႈမိူဝ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ตื่นเต้น พี่แสงเสียงไม่ออกนะคะ อันนี้ใส่เสื้อคู่ด้วย เสื้อนี้นะคะ ก็คือเพื่อนส่งมาให้จาก กทม. เลย ตอนนี้ก็มาถึงที่จุดพักรถนะคะ แล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวข้าวซอย เป็นเวลา 7 โมงพอดีนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း 7 မူင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထိုင်တီႈဝၢၼ်ႈၵုင်းသႃႇၼႆၶႃႈ။ มีเสียงไก่ด้วย <laughs> รถทุกคันนะคะ ก็จะมาพักที่บ้านกุ้งสานะคะ ตอนนี้ออกจากบ้านกุ้งสา 7 โมง 10 นาทีนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈ လုၵ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈၵုင်းသႃႇသေ ဢွၵ်ႇမိူဝ်း 7 โมง 10 မိၼိတ်ႉၼႆၶႃႈ။ จริงๆ ตอนนี้ไม่แห้งแล้งเหมือนมาครั้งที่แล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มถึงฤดูฝนแล้ว ก็เลยเขียวขจีเลย <laughs> ตอนนี้จะถึงแยกทางไปတၢင်ႉယၢၼ်း หรือน้ำปองแล้วนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၸမ်ထိုင်တၢင်းၽႄၼမ်ႉပွင် ၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢင်ႉယၢၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ถ้าตรงไปอีกนะคะ ก็จะเป็น Moe Lashio นะคะ แล้วก็จะมีทางแยกไปแสนหวีค่ะ แต่เราจะจอดข้างหน้านี้ค่ะ ၸူမ်းၶႃႈ။ မူတ်းယဝ်ႉဢႃႈ။ อันนี้ก็ถึงทางแยกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทางแยกไปสีป้อ แล้วก็เราจะไปทางนี้ ก็คือน้ำลันนะคะ พี่จอดหน่อยได้ไหมคะ ပီႈႁၢႆႁဝ်းတေမႃးႁပ်ႉၼႆၶႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈမႃးထိုင် တၢင်းၽႄ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း 8 မူင်းတဵမ်တဵမ်။ <laughs> ตอนนี้นะคะ มาถึงทางแยกแล้วก็พี่ชายมารอรับ เป็น 8 โมงพอดีเลยนะคะ 8 โมง ออกจากน้ำลันมา 5 โมงครึ่ง ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ
งานหามาเร็ว
ตอนนี้ก็กำลังจะไป NaNang นะคะ ก่อนไป NaNang พี่ชายก็จะไปแวะบ้านพี่ชายก่อนถึงน้ำปองก่อน မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေၶိုၼ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်ႈတၢင်း NaNang เลยค่ะ ไม่ได้นั่งรถประจำทางแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้นั่งรถใหญ่ๆ แล้ว
เดี๋ยวมาล้าง
ก่อนไป NaNang นะคะ ก็จะแวะบ้านพี่ชายก่อนนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ၵွၼ်ႇတေမိူဝ်း NaNang ၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေၵိုတ်းဝႄႉႁိူၼ်းပီႈဢၢႆႈပီႈလူဝ်းၶဝ်ၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
ၶၢဝ်ၽိူၵ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ယႃႇပေပႃး။
မိူဝ်ႈလဵဝ်လၢႆမူင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်မႃးထိုင်ၼႃးသၢၼ် 8 โมง 35 นะคะ ถึงบ้านพี่สะใภ้นะคะ ก็จะเป็น 8 โมง 35 တေၵႂႃႇလႂ်ၶႃႈ။ ၸႂ်ႈဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ တေၵႂႃႇလႂ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ทางนี้จะไปทาง Moe Lashio นะคะ แล้วก็တၢင်းၼႆႉတေၵႂႃႇတၢင်း Moe Lashio တၢင်းၼႆႉသမ်ႉတေၵႂႃႇတၢင်းၼမ်ႉပွင် ทางนี้ไปทางน้ำปองค่ะ သိုဝ်ႉတၢင်းၵိၼ် မီးလၢႆတၢင်းၵိၼ်။ ဢူဝ်ႈ ၼႆႉပဵၼ်ဢိင်ငေႃႈၼေႃႈ။
ၶိင်ၸိူင်ႉၼႆၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၼႃႇ။
ဢၼ်ၼႆႉ 2500။
2500 ၼိုင်ႈၸွႆႉၶႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ โอ้ มีมะขามด้วย จากเพชรบูรณ์ พันธุ์สีทอง 3,500 จ๊าด แล้วก็มีอีก มีอีก มังคุดนี่ โอ้ คิดถึงกรุงเทพเลย <laughs> คิดถึงเมืองไทยเลย เขาบอกว่าถ้าเป็น 10 ลูกนะคะ จะเป็น 3,500 จ๊าดนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 9 โมง 47 นาที เราออกจากนาซานนะคะ นาซานก็คือบ้านพี่ชายพี่สะใภ้นั่นเอง แล้วก็จะไปทางน้ำปองแล้วก็ NaNang ต่อนะคะ ก่อนจะไปถึง NaNang ต้องไปแวะที่น้ำปองก่อน မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇတီႈၼႃးသၢၼ်မႃး 10 မူင်း 47 ၼႆၶႃႈ။ လႄႈ တိုၵ်ႉမိူဝ်းတၢင်းၼမ်ႉပွင်ၼႆၶႃႈ။ <laughs> อันนี้จะเป็นพี่ชาย พี่ชายแท้ๆ เลย เราออกจากน้ำปองมานะคะ 9 โมง 47 นาที แล้วก็มาถึงที่น้ำปองนะคะ ก็จะเป็นเวลา 10 โมง 5 นาทีนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเอง ถ้าเป็นรถส่วนตัว แต่ว่าถ้ามารถโดยสารนะคะ ก็จะใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อกี้มาพักบ้านพี่ชายก็ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าๆ นะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈ လုၵ်ႉၼႃးသၢၼ်ဢွၵ်ႇမႃး 9 မူင်း 47 မိၼိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထိုင်တီႈၼမ်ႉပွင်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်းပၢႆ 5 မိၼိတ်ႉၼႆၶႃႈ။ ပေႃးတႄႉတႄႉၵေႃႈ ပေႃးၼင်ႈလူတ်ႉၸွမ်းတၢင်းမႃးတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶၢဝ်းတၢင်း 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ပီႈဢၢႆႈမႃးႁပ်ႉႁႄၵေႃႈ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဢိတ်းဢွၼ်ႇၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပႆမႃးလိုဝ်ႈတီႈၼႃးသၢၼ်ထႅင်ႈ ၸူဝ်ႈမူင်းပၢႆႁႄၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းဝႄႉသိုဝ်ႉယၢင်ႇၼၼ်ၼေႃႈ။
ဢေႈ ၼွင်ႉႁႃႉ ၵမ်းမႃးသိုဝ်ႉၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉ ၶီႇမႃးသိုဝ်ႉၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉ။
ဢေႃႈ
ႁႃႉ
လႆႈ။ ทางนี้ทางไปတၢင်ႉယၢၼ်းนะคะ တၢင်းၼႆႉတၢင်းၵႂႃႇတၢင်ႉယၢၼ်း ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေၵူၺ်းၶဝ်ႈတီႈၼႆႈ တၢင်းၵႂႃႇမိူင်းတိူၼ်းၼႆၶႃႈ။ เราจะเลี้ยวไปทางนี้นะคะ ทางไป NaNang
မီးယင်။
ယွၼ်ႇတႃႇသီၶႃႈၼေႃႈ။ ตอนนี้ก็จะมาแวะญาติก่อนนะคะ ก่อนกลับบ้าน မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးဝႄႉပီႈၼွင်ႉၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵွၼ်ႇႁဝ်းၶႃႈတေမိူဝ်းႁိူၼ်း။
ပိူၼ်ႈၶၢႆလၢၼ်ႉၶူဝ်းတႆးၵႃႈ ဢေႃႈ ယဵပ်ႉၶူဝ်းတႆးၼႃႇၼေႃႈ။
ဢူဝ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၢၵ်ႇတူမ်မၼ်းၼေႃႈ။ นี่จะเป็นอานะคะ น้องชายของ น้องสาวของพ่อ นี่ทำกระตุม ႁဵတ်းမၢၵ်ႇတုမ်ၼႆၶႃႈ ဝႃႈမၢၵ်ႇတုမ်တႆးသင်လႆႈၶႃႈၼႃႇ။ แวะอาเสร็จแล้วก็มาแวะพี่เขย จริงๆ พ่อมารออยู่ที่นี่นะคะ ၽူဝ်မႃးမိူဝ်ႈလႂ်။
မၢၵ်ႇၼႆႉ ၵေႃႈမၢၵ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ မၢၵ်ႇၼႆႉ မၢၵ်ႇၶႃႈၼႃႇ။
မၢၵ်ႇၶႃႈၼႃႇ။
မၢၵ်ႇၵၼ်ၼႆႉႁႃႉ။
ၼႃႇ မႅင်းလၢင်ၼႃႇ။
นี่พ่อมารอนะคะ เดี๋ยวมีอะไรให้ดูที่นี่ มีต้นชมพู่ด้วยนะคะ เราจะไปดูต้น เราจะพาไปดูต้นชมพู่ ที่นี่ ที่บ้านพี่เขยนะคะ ก็จะมีต้นชมพู่ด้วยนะคะ တီႈၼႆႈတႄႉမီးမၢၵ်ႇယၢမ်းၶွင် မၢၵ်ႇႁၢင်ႈၼႃႈ တၢင်းၼႂ်းပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ၶႃႈဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးပိူၼ်ႈႁွင်ႉဢီႈသင် မီးမၢၵ်ႇႁႄ မႄႈ ဢၼ်ၼႆႉ ယၢမ်ႈႁၼ်တီႈမိူင်းထႆးၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼႆႉၼႆႉ မီးတူၼ်ႈမၼ်းႁႄ ႁဝ်းၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ นี่ต้นชมพู่นะคะ ว้าว ลูกดกเต็มเลย ดู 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 โอ้ย แบบนี้ไม่ได้ไปเมืองไทยก็ได้ทานชมพู่ด้วย เย้ ၸဵမ်မိူၼ်မိူင်းထႆးလႄႈၼေႃႈ။
မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇတီႈၼမ်ႉပွင် မိူဝ်ႈ 10 โมง 53 ၼႆႉค่ะ เรากำลังจะออกจากน้ำปองนะคะ เป็นเวลา 10 โมง 53 นาทีค่ะ ไปกัน
မႃးၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႆ။
လုၵ်ႉတီႈၼႆႈၵႂႃႇထိုင်ဝၢၼ်ႈၸေႈတႄႉၵေႃႈ တၢင်းတႄႉလီယူႇၶႃႈ။ ถ้าหากว่าจากที่เมืองเติ้นน้ำปองไปถึงวานเจนะคะ ถนนดีอยู่นะคะ แต่ว่าจากวานเจไปก็จะไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
ၼိုင်ႈၸုမ်ႇၼႆႉ တူၵ်း 200,000 ပၢႆ။ ႁဵတ်းၵိၼ်လႆႈလူး။
ตอนนี้ก็มาแวะระหว่างทางนะคะ เป็นเวลา 11 โมงเกือบเที่ยงค่ะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးဝႄႉၸွမ်းတၢင်းၼႆၶႃႈ။ မီး 11 မူင်းတႄႇတႄႇငဝ်ႈ။ นี่นะคะ จะเป็นหมู่บ้าน โมจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ ที่นี่จะเป็นที่อาบน้ำ แล้วก็ที่ตักน้ำดื่มนะคะ ของหมู่บ้านที่นี่ค่ะ ใกล้ๆ เมืองปายเองนะคะ นี่คือบ่อน้ำดื่มของที่นี่นะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈတေဢမ်ႇတွၵ်ႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ဝၢၼ်ႈႁၢင်ႈၼႆၶႃႈ လိုမ်းၸိုဝ်ႈဢေႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်တီႈမေႃႇၼမ်ႉလႄႈ တီႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉ တီႈဝၢၼ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ นี่คือที่อาบน้ำค่ะ ပဵၼ်ၼႆ။
ၵတ်းလီယဵၼ်လီ။
ၵတ်းလီ ဢဝ်မိူၼ်ၼမ်ႉလၼ်ႈ။
เหมือนแต่ไม่ใช่อะ
เหมือน
แต่ไม่ใช่
ၵျေႃႇဢႃႈ။
ၵတ်းလီ ၵတ်းလီယဵၼ်လီဢႃႈ။
ၼႆႉ သဵင်ၼႃႇ။
ၼႆႉဢိူဝ်ႈ။
ဢေႃႈ သူလွပ်ႈၼႆႉ။
လႆႈဝႃႈ။
လုၵ်ႉတီႈၼႆႈတူၺ်းၵႂႃႇလွႆတၢင်းပုၼ်ႉၼႆႉ တေႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလီၶႃႈ။ ถ้าหากว่ามองจากตรงนี้ไปนะคะ ภูเขาที่นี่จะสวยมากๆ ค่ะ โมจะชอบตรงนี้ที่สุดเลย
ႁႃႉ လႆႈႁႃႉ။
ၶဝ်ႁဵတ်းသုင်တႄႉၼေႃႈ။
ဢူဝ်ႈ သုင်ၼၼ်ႉ ဝႃႈႁိူၼ်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းထိုင်တၢင်းၼၼ်ႉၼေႃႈ ၼမ်ႉ။ ႁႃႉ။
ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယုၵ်ႉယၢၵ်ႈ မႃးၵဵပ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ လဵဝ်ယွင်ႈၼႆႉ ဢွၵ်ႇပႆလႄႈ။ မႃးလဵဝ် 12 မူင်းပၢႆ 40 ယႃႇ တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈ။ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยง 40 นาทีนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อย โอ้ย คิดถึงมาก ႁႄႇလူဝ်ႇ မႃးၸွမ်းၽႂ်ၼၼ်ႉ။ မႃးၸွမ်းဢီးမေႇ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ။ ႁဵတ်းၽၢင်ဝႆႉ တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ထိုင်ႁိူၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်တဵင်ႈ 45 မိၼိတ်ႉ 40 မိၼိတ်ႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းတဵင်ႈ 40 မိၼိတ်ႉ ထိုင်ႁိူၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ တႄႉတႄႉၵေႃႈ လုၵ်ႉၼမ်ႉလၼ်ႈဢွၵ်ႇမႃး လၢႆၸူဝ်ႈမူင်းၼႃႇ။ ၼမ်ႉလၼ်ႈမႃးထိုင်တီႈလၢၼ်ႉၶႂၢႆး 2 ၸူဝ်ႈမူင်း၊ မႃးထိုင်ၼမ်ႉပွင် 3 ၸူဝ်ႈမူင်း၊ မႃးထိုင် NaNang 4 ၸူဝ်ႈမူင်းပၢႆ 4 ชั่วโมงกว่านะคะ จากน้ำลันออกมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ครึ่ง แล้วก็แวะที่นู่นที่นี่ก็เลยเป็นเวลา 4 ชั่วโมงกว่าๆ นะคะ ก็ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ นี่ แม่กับน้องสาวทำกับข้าวไว้ให้ ข้าวเหนียว ႁိူၼ်းႁဝ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၼဵဝ်။ ၽၵ်းၸီႇၸေႃႇ။ မိုဝ်း မိုဝ်း မႃး မိုဝ်း ၼႆႉ မႂ်းတိုၵ်ႉတိုၵ်ႉတွင်းၼႆႉ မိုဝ်း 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 ယေး မႂ်းတွင်းငၢႆႈယဝ်ႉၼေႃႈ တွင်းငၢႆႈယဝ်ႉၼေႃႈ။ မီးလႄႈ ဢၢႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၢႆႈဢုတ်ႉဢုတ်ႉၼၼ်ႉ ႁႃႉ။ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำอะไรทุกท่านต้องรอติดตามดูนะคะ ว่าจะพอดีมีเวลากลับมาแค่ 4 วันหรือ 5 วันเองนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ၸင်ႇလႆႈထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇၶႃႈ။